ค่ะสามนาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้นะคะ เสนอตอนระวังถูกฟ้องหมิ่นประมาทในโซเชียลรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันค่ะ
ในปัจจุบันนี้ เราคงปฏิเสธสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้ ชีวิตในปัจจุบันเราต้องพึ่งพาสื่อสังคมออนไลน์ โดยจะเห็นได้ว่า แต่ละคน จะมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเราเองอย่างเช่น Facebook ไลน์ TikTok Twitter หรือที่เปลี่ยนเป็น X สิ่งที่ตามมาในปัจจุบันนี้คือ คดีเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ ความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือความผิดฐานดูหมิ่น ซึ่งหน้าด้วยการโฆษณา ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นนี้จะออกกฎหมายมาจำกัดไม่ได้เว้นแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงของรัฐ หรือกรณีป้องกันสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ดังนั้นในขณะที่เรามีสิทธิ์ คนอื่นเขาก็มีเสรีภาพ เราเองต้องไม่ละเมิดบุคคลเหล่านั้นด้วยสาเหตุสืบเนื่องจากที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้นไปกล่าวหาไปหมิ่นประมาท แล้วก็ไปดูหมิ่นผู้อื่น ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำดังกล่าวได้ กรณีของการที่โพสต์ข้อความดังกล่าวนี้ นอกจากผู้โพสต์จะมีความผิดแล้ว ผู้ที่รีโพสต์คือผู้ที่แชร์ ผู้ที่คอมเมนต์ เหล่านี้ก็มีความผิดตามไปด้วย ซึ่งถ้าหากเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นกลุ่มปิด อย่างเช่น Facebook ไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะ เพียงแค่นี้ก็ถือเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทปกติทั่วไปมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่เมื่อไหร่ที่สื่อสังคมออนไลน์ของเรานั้นได้เปิดเป็นสาธารณะ สามารถมองเห็นได้โดยทั่วไป ความผิดฐานนี้ก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทยังมีความรับผิดที่ต้องรับผิดชอบในด้านคดีแพ่งอีกด้วยคือต้องใช้ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ที่ เราไปทำให้เขาเสียหายด้วย นอกจากนี้เขาอาจจะร้องขอให้เรา แก้ไขถ้อยคำลงในโพสต์ที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านี้กับสองก็คืออาจจะขอให้เราโฆษณานะครับถ้อยคำต่างๆที่เราโพสต์กล่าวเขาเสียหายลงไปในหนังสือพิมพ์ และนอกจากนั้นอาจจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อคิดจะโพสต์หรือแชร์หรือคอมเมนต์ถ้อยคำใดๆ ต้องระมัดระวังและต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เราต้องไม่เป็นนักเลงคีย์บอร์ด ซึ่งอาจจะถูกฟ้องถูกดำเนินคดีอาญาได้